สวัสดีจ้าเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ดิฉันทำสลัด แล้วก็จะบาร์บีคิวเนื้อ กับฮอทดอกจ้า เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นยังไงมั่งเนื้อเราเนี่ยค่ะ ใส่ย่างไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฮอทดอกมาใส่ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไง ค่ะเพื่อนๆ เนื้อเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหั่นค่ะ เราต้องรอเขาประมาณสัก10 นาทีจ้ะ เป็นไงบ้างคะสีสัน จากนั้นเราไปย่างฮอทดอกต่อเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ดิฉันก็จะมาย่างฮอทดอกต่อเลยค่ะ เนื่องจากว่าอยู่กันสองคนสองคนก็ทานกันไป เราจะย่างเขาไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ทำไมเราเอาไฟไว้สองข้าง เพราะว่าเวลาเราอบเนื้ออบอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ไหม้ค่ะ เราเอา ความร้อนระอุเนี่ยอบเขาค่ะ เนื้อที่เราย่างเมื่อกี้นี้ เราอบ เอาค่ะ เลยต้องแบ่งไฟอย่างนี้จ้า ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะกลับเข้าไปนะคะ เราก็ย่างไปค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า ดิฉันชอบกรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะ ชอบกรอบๆ อยู่กันสองคน 5 อันก็พอเหลือกินค่ะ เนื้ออีกก้อนหนึ่ง จะย่างแห้งๆค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะเพื่อนๆบาร์บีคิวเนื้อย่างฮอทดอกผักสลัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็น ketchup จ้า อันนี้เป็น dressing สำหรับสลัดจ้าเพื่อนๆมาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ